ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมในเกมสนุกสามก๊กเกมนี้เนี่ยก็จะมาในเกมการ์ด RPG รูปแบบใหม่ที่จะมาในธีมแนวสามก๊กนั่นเองนะ รูปแบบการเล่นของตัวเกมเนี่ยก็จะเป็นเกมแนว Tower Defense นะครับโดยเราจะสามารถทำการจัดขุนพลไปลงเล่นตามด่านได้ทั้งหมด 5 ขุนพลด้วยกัน ก่อนที่เราจะเริ่มเล่นในแต่ละด่านเนี่ยเราจะสามารถทำการขยับตำแหน่งขุนพลของเราได้นะครับผมว่าเราต้องการที่จะวางตำแหน่งยังไงนะครับสามารถย้ายขุนพลได้ตามป้อมที่ตัวเกมมีให้ในแต่ละด่านได้เลยนะ ส่วนเป้าหมายหลักๆการเล่นของแต่ละด่านเนี่ยก็คือการ save ชีวิตตัวละครหลักของเรานั่นเองนะครับซึ่งตัวละครหลักของเราเนี่ยจะมีค่าหัวใจอยู่ทั้งหมด 3 ค่าหัวใจด้วยกันนะครับเราต้องวางขุนพลยังไงก็ได้ให้สกัดกั้นศัตรูนะครับไม่ให้มาถึงตัวละครขุนพลของเรา และพอเราวางตำแหน่งได้ตามที่เราชอบไปเนี่ยเราก็สามารถทำการกดเปิดศึกได้เลยนะ รูปแบบการเล่นของตัวเกมเนี่ยก็จะมีทั้งการกด skill เองนะครับหรือว่าเราจะปรับแบบ auto ก็ได้เหมือนกันนะ ส่วนมอนเนี่ยก็จะมีมาทั้งหมด 3 wave นะครับสามารถดูได้ว่าตอนนี้เราอยู่ wave ที่เท่าไหร่แล้วนะ จากรูปหัวกะโหลกตรงนี้เลยนะครับตอนนี้ผมก็น่าจะผ่าน wave ที่ 1 ไปแล้ว ต่อไปก็จะเข้าสู่ wave ที่ 2 นะครับและพอการ์ดของเรานะครับการ์ดของขุนพลเราเนี่ยมันเรืองแสงเราก็จะสามารถทำการกด skill ได้ ในที่นี้ผมปรับเป็นแบบ auto นะครับตัวละครมันก็เลยทำการกด skill เอง ก็ถือว่าเป็นอะไรที่สะดวกสบายและก็นั่งดูตัวละครเราโจมตีแบบเพลินๆได้เลยนะ ก็เดี๋ยวจะใกล้ wave ที่ 3 แล้วนะครับผมก็น่าจะผ่านด่านนี้ได้อย่างไม่มีปัญหาอะไร ตรงนี้เล่าปี่ก็ทำการ buff ให้เพื่อนร่วมทีมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวละครที่เหลือก็สามารถตีแล้วก็เพิ่ม damage ได้สบายๆเลย ก็ถ้าเราสามารถทำการจัดวางตำแหน่งได้ดีเนี่ยก็รับรองได้เลยว่ามอนฝั่งศัตรูไม่มีทางมาถึงตัวละครหลักของเราอย่างแน่นอนนะ ตอนนี้ผมก็ใกล้จะชนะแล้วนะครับ เหลือตัวเดียวก็เรียบร้อยนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ารูปแบบการเล่นของตัวเกมเนี่ยเข้าใจไม่ยากเลย และตัวเกมก็จะมีระบบฟาร์มออฟไลน์ด้วยนะ ซึ่งเวลาที่เราเนี่ยทำการออกเกมไปแล้วก็เข้ามาใหม่ เราสามารถทำการกดรับของได้จากตรงนี้แบบนี้เลยนะครับ ก็จะช่วยเราเนี่ยสามารถได้รับค่า EXP แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆ ในการเอาไว้อัปเกรดตัวละคร ทีนี้ก่อนที่เราจะไปดูระบบการสุ่มกาชาหรือว่าโหมดต่างๆของตัวเกมเนี่ยเดี๋ยวผมขอพาทุกคนมาเรียนรู้เกี่ยวกับระบบขุนพลของเกม ในเกมนี้กันสักหน่อยละกันสำหรับเกมนี้เนี่ยตัวละครขุนพลก็จะเป็นตัวละครที่จะมาจากตำนานสามก๊กทั้งนั้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเตียวเซียนจูล่งลิปโป้กวนอูเล่าปี่อะไรพวกนี้ ซึ่งแต่ละตัวละครเนี่ยก็จะมีการแบ่งออกเป็นสายๆที่แตกต่างกันอีกด้วย ก็อย่างเช่นตัวละครเตียวเซียนเนี่ยก็จะมาเป็นอาชีพนักเวทหรือตัวละครจูล่งเนี่ยก็จะมาเป็นอาชีพนักฆ่านะครับอาชีพโจมตีระยะประชิด ตัวละครเล่าปี่เนี่ยก็จะมาเป็นกุนซือนะครับอาชีพ support skill ต่างๆของเขาเนี่ยก็จะเกี่ยวกับการ support เพื่อนร่วมทีม หรือตัวละครโจโฉเนี่ยก็จะมาเป็นอาชีพแทงค์นั่นเองนะครับก็ผมจะแนะนำว่าเวลาที่เราเล่นเกมนี้เนี่ยตัวละครเราจะสามารถทำการจัดได้ 5 ตัวเพราะงั้นผมก็แนะนำว่าเราควรจะมีอาชีพแทงค์แล้วก็อาชีพ support เนี่ยติดไว้ทัก 2 ตัวแล้วกัน มันจะช่วยทำให้ทีมเราเนี่ยเล่นได้ง่ายจะมีตัวละครในการเอาไว้ฮิวเลือดหรือว่ามีตัวละครในการ slow มอนหรือว่า stun มอนได้นะครับและตำแหน่ง 3ตำแหน่งที่เหลือเนี่ยเราคอยไปใส่เป็นตัวละครนักฆ่าหรือว่านักเวทก็ได้ ทีนี้เราก็มาดูวิธีการอัปเกรดตัวละครที่เราได้มาบ้างนะครับก็วิธีการเพิ่มค่าพลังรบของตัวละครเราเนี่ยหลักๆ ก็จะเป็นการอัพเลเวลนั่นเองนะครับก็เวลาที่เราทำการอัพเลเวลถึงเลเวลที่กำหนดเนี่ยตัวละครตัวนั้นก็จะทำการปลดล็อก skill ใหม่มาให้ใช้นั่นเองนะ ก็สังเกตได้นะครับผมว่า skill นี้มันจะล็อกอยู่แต่ว่ามันจะทำการปลดล็อกตอนเลเวล 41 ซึ่งถ้าเราทำการอัพเลเวลตัวละครตัวนี้ไปถึงเลเวล 41 เนี่ยตัวละครตัวนี้ก็สามารถนำ skill นี้มาใช้ได้นั่นเองนะครับส่วนหนึ่งระบบที่จะช่วยเพิ่มค่าพลังเนี่ยก็จะเป็นการสวมใส่อุปกรณ์นั่นเองนะครับเราสามารถทำการกดสวมใส่ได้ทั้งหมดที่ตรงนี้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างทำได้ง่ายมากๆและอุปกรณ์ต่างๆที่เราได้มาเนี่ยเราสามารถไปทำการอัปเกรดดาวได้ด้วยนะครับซึ่งการอัปเกรดเนี่ยก็จะช่วยเพิ่มดาวแล้วก็เพิ่มค่า status พื้นฐานนะครับผมของอุปกรณ์ให้เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะก็ตรงนี้ถ้าผมอัปเกรดไป 1 ดาวนะครับพลังโจมตีจาก 90 หน่วยเนี่ยก็จะเพิ่มมาเป็น 99 หน่วย damage critical จาก 4% เนี่ยก็จะเพิ่มมาเป็น 4.4% นั่นเองนะครับต่อไปก็จะเป็นระบบในการทะลวงขั้นตัวละครนั่นเองนะครับผมก็จะเป็นการเอาตัวละครที่เราได้ซ้ำหรือว่าตัวละครที่มาจากสีเดียวกันนะครับผมอย่างเช่นตัวละครตัวนี้เป็นสีฟ้าเราก็ต้องเอาตัวละครที่เป็นสีฟ้านะครับมา 2 ตัวในการทะลวงขั้นให้ตัวละครตัวนี้ ตัวนี้ก็จะช่วยเพิ่มค่า status พื้นฐานของตัวละคร และก็จะช่วยเพิ่ม limit level ของตัวละครนะครับจากปกติตัวละครตัวนี้นะครับจะสามารถอัพเลเวลได้เพียงแค่ 120 เลเวลแต่ถ้าทำการทะลวงไปอีกขั้นเนี่ยเลเวลก็จะอัพได้ถึง 140 เลเวลนั่นเองนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะสำหรับระบบในการอัปเกรดตัวละครนะครับและอีกหนึ่งข้อดีของเกมนี้เนี่ยก็คือเราจะสามารถทำการรีของตัวละครที่เราทำการอัปเกรดไปแล้วนะครับเพื่อเอามาใส่ตัวละครใหม่ที่เราคิดว่าดีกว่านะ ขั้นตอนแรกนะครับให้เรากดมาที่เมืองหลักก่อนนะ แล้วก็เลื่อนมาตรงคำว่าเรือนรับรองตรงนี้นะครับตรงนี้เนี่ยเราสามารถทำการย่อยขุนพลที่เป็นคุณภาพสีเขียวได้ และก็ทำการเกิดใหม่ตัวละครที่เราต้องการที่จะรีของนั่นเองนะครับการเกิดใหม่ตัวละครที่เลเวลต่ำกว่า100เนี่ยเราจะได้รับของคืนมาแบบ 100%เลยนั่นเองนะและถ้าเราทำการอัปเกรดตัวละครนะครับหรือว่าทะลวงตัวละครผิดตัวไปแล้วก็สามารถทำการนำตัวละครตัวนั้นเนี่ยมาถอยกลับได้ด้วยนั่นเองนะครับอย่างเช่นตัวละครเตียวเซียนเนี่ยผมอัพผิดผมก็สามารถทำการถอยกลับได้นะครับโดยจะเสียทั้งหมด 500 เหรียญทองนั่นเองนะการถอยกลับก็จะช่วยทำให้เราเนี่ยได้รับทรัพยากรที่เราใช้ในการอัปเกรดไปกลับคืนมา ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นระบบที่ดีมากๆสำหรับคนที่อัปเกรดตัวละครผิดเล่นมั่วในช่วงแรกนะครับ พอเราเล่นเป็นแล้วเราก็สามารถมาทำการแก้ไขได้นั่นเองนะ ทีนี้ต่อไปเรามาดูโหมดการเล่นที่น่าสนใจของเกมนี้กันนะครับ เริ่มกันที่โหมดแรกเนี่ยก็จะเป็นโหมดป้อมสังหารขุนพลหรือว่าโหมดในการไต่หอคอยนั่นเองนะยิ่งเราทำการไต่หอคอยไปชั้นที่สูงเท่าไหร่เราก็จะได้รับของรางวัลกลับมามากเท่านั้น ซึ่งโหมดในการไต่หอคอยเนี่ยจะไม่ใช่เป็นโหมด Tower Defense นะครับ จะเป็นการกดและก็ให้ตัวละครเนี่ยสู้กันนะครับ ซึ่งตรงนี้จะบังคับการต่อสู้แบบอัตโนมัตินะเพราะก่อนที่จะเข้ามาเล่นโหมดการไต่หอคอยเนี่ย ผมก็แนะนำว่าให้ทุกคนเนี่ยไปทำการอัปเกรดเลเวลตัวละครนะครับทะลวงตัวละคร หรือไม่ก็ไปทำการตีบวกอุปกรณ์ที่สวมใส่ก่อนนะ ให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้แล้วคอยมาทำการไต่หอคอยแล้วกัน แล้วพอเราติดชั้นไหนนะครับแล้วก็คอยไปทำการอัปเกรดตัวละครทะลวงตัวละครอัพเลเวลนะครับแล้วคอยมาลงแก้มืออีกรอบนะโหมดนี้ก็ถือเป็นหนึ่งโหมดที่เพลินมากๆเลยนะครับเพราะว่าถ้าเรายิ่งไต่ไปชั้นที่สูงเนี่ยของรางวัลที่จะได้รับกลับมามันก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นเท่านั้นโหมดต่อไปก็จะเป็นโหมด PVP นั่นเองนะครับโหมดนี้ก็จะเป็นการต่อสู้กับผู้เล่นคนอื่นในการไต่อันดับนั่นเองนะ วิธีการเล่นก็ไม่ยากเลยนะครับเราสามารถทำการท้าสู้กับผู้เล่นที่เราต้องการที่จะท้าสู้ได้เลยนะครับเมื่อเราทำการท้าสู้ได้แล้วเนี่ยเราก็จะสามารถทำการปรับตำแหน่งขุนพลเราได้ว่าเราต้องการที่จะใส่ขุนพลตรงไหนมาอยู่ตำแหน่งไหนนะครับสามารถย้ายได้นะซึ่งในโหมดตรงนี้ผมแนะนำว่าให้เราตัวละครที่เป็นสายแท้งเนี่ยมายืนข้างหน้าแล้วกันนะครับส่วนพวกตัวละคร support อะไรต่างๆเนี่ยก็เอาไว้แถวหลังนะวิธีการต่อสู้ก็กดประลองไปมันก็จะทำการต่อสู้แบบอัตโนมัติแบบนี้นี่เองนะครับซึ่งเราก็สามารถทำการกดข้ามได้เหมือนกันและพอเราชนะเราก็จะได้รับแต้มกลับมาส่วนคนที่เราตีเขาแพ้เนี่ยเขาก็จะโดนลบแต้มไปต่อไปก็จะเป็นโหมดในการป้องกันแดนเหนือนะครับก็สำหรับโหมดนี้เนี่ยจะเป็นโหมดในการยึดค่ายนะครับเราสามารถทำการท้ารบในค่ายที่เราต้องการได้ก็ถ้าเราทำการท้ารบการต่อสู้มันก็จะเป็นแบบอัตโนมัตินั่นเองนะพอเราทำการท้ารบชนะแล้วนะครับผมเราก็จะสามารถครอบครองค่ายนั้นได้ซึ่งคนอื่นก็จะสามารถมาตีเราได้นะครับคนอื่นที่เป็นผู้เล่นนะเราก็ต้องทำการป้องกันค่ายตรงนี้ให้ครบ30นาทีและเราก็จะได้รับสารถล่มโจรมาตรงนี้นะครับก็จะเป็นสารที่เอาไว้ up level ขุนพลของเรานั่นเองนะและโหมดสุดท้ายก็จะเป็นโหมดที่มีชื่อว่าฝ่าด่านสังหารขุนพลโหมดนี้เนี่ยก็จะเป็นการไต่ไปตามล็อกๆแบบนี้นั่นเองนะครับผมซึ่งระหว่างทางที่เราไต่ไปเนี่ยเราก็อาจจะได้เจอพ่อค้านะครับผมเจอจุดในการชุบชีวิตขุนพลที่เราตายไปเจอจุดเสบียงนะครับในการเอาไว้ฟื้นฟูค่าพีนะครับของขุนพลของเรานะและถ้าเราไต่ไปจนถึงสุดท้ายนะครับล็อกสุดท้ายเนี่ยเราก็จะได้เปิดกล่องซึ่งตรงนั้นมันก็จะมีของในการที่เราจะสามารถเอาไปซื้อในร้านค้าได้นั่นเองนะส่วนวิธีการต่อสู้เนี่ยเราก็เลือกเดินได้เลยนะครับผมว่าเราต้องการที่จะต่อสู้ในช่องไหนซึ่งช่องที่มันเป็นธงสีม่วงเนี่ยมันก็จะเป็นช่องที่ถ้าเราชนะเราก็จะได้รับรางวัลที่เยอะกว่าช่องที่เป็นธงสีฟ้านั่นเองนะครับเพียงแต่ว่าความยากของศัตรูเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันออกไปการเล่นก็จะเป็นประมาณนี้นะครับให้เราเลือกขุนพลนะครับผมนำไปวางนะพอเลือกเสร็จเรียบร้อยก็ให้กดประลองไปเลยนะครับการต่อสู้ก็จะเป็นการต่อสู้แบบอัตโนมัติประมาณนี้นี่เองนะครับผมก็แนะนำว่าให้ดันค่าพลังให้สูงๆแล้วคอยมาลงทีเดียวเก็บกวาดของรางวัลไปเรื่อยๆเพื่อไปแลกของที่น่าสนใจในร้านค้าและพอการจบด่านนะครับเราก็จะได้รับ buff นะครับหรือว่ามรดกนะที่เราจะสามารถเลือกให้กับ ID ของเราได้นั่นเองนะครับผมว่าเราต้องการที่จะเพิ่ม buff อะไรก็นี่นะครับในส่วนของร้านค้าก็จะมีของให้เราได้แลกได้ตามนี้นะซึ่งของดีๆทั้งนั้นเลยต่อไปก็มาที่การสุ่มกาชากันบ้างให้เรา warp มาที่เมืองหลักก่อนนะแล้วก็ไปทำการเข้าโรงน้ำชาตรงนี้จะมีอยู่ทั้งหมด3ตู้ด้วยกันก็เดี๋ยวผมจะอธิบายตู้แรกก่อนแล้วกันนะครับบ่อมาตรฐานนะตู้นี้ก็จะเป็นตู้ที่เราจะสามารถทำการอัญเชิญขุนพลได้ทุกก๊กเลยนะครับเริ่มกันที่ rate ในการออกก่อนแล้วกันนะขุนพลทั่วไปจะอยู่ที่ 56.7% ขุนพลของดีนะครับก็จะอยู่ที่ 38.2% แล้วก็ขุนพลหายากนะครับจะอยู่ที่ 5.1% แต่ว่าเราก็สามารถทำการเลือกรายการปรารถนาได้ด้วยนะครับโดยการที่เราจะสามารถเลือกขุนพลหายากในแต่ละก๊กนะครับผมมา5ตัวนะและเวลาที่มันทำการออกขุนพลหายากออกมาเนี่ยขุนพลที่เราเลือกปรารถนาไว้มันก็จะมีโอกาสในการออกที่สูงกว่านั่นเองนะครับ ตู้ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นตู้ในการสุ่มขุนพลแต่ละก๊กที่เราจะสามารถทำการเลือกได้นะครับผมว่าเราต้องการที่จะให้ออกแต่ก๊กไหนนั่นเองนะครับซึ่งเราสามารถสลับได้นะครับแต่ว่าตรงนี้ผมเลือกเป็นโจก๊กอยู่นะครับผมซึ่งเราก็สามารถสลับเป็นก๊กอื่นได้เพียงแต่ว่าเราต้องเสีย300เหรียญทองในการสลับนั่นเองนะส่วนตู้สุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นบ่ออัญเชิญมิตรภาพนั่นเองนะครับตรงนี้เนี่ยเราต้องใช้แต้มมิตรภาพในการมาอัญเชิญนั่นเองนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับเกมสนุกสามก๊กนะครับก็ถ้าใครที่ดูคลิปมาจนถึงตอนนี้แล้วอยากดาวน์โหลดเกมเนี่ยลิงก์ดาวน์โหลดเกมผมจะทิ้งเอาไว้ให้ใต้คลิปนะส่วนคนที่ดาวน์โหลดเกมมาแล้วเนี่ยผมก็จะบอกได้เลยว่าของรางวัลดีๆรออยู่ในเกมมากมายไม่ว่าจะเป็นรางวัลผู้เล่นหน้าใหม่ login นะครับรับขุนพลสุดแรงอย่างจูล่งสุ่มกาชาฟรี200 ครั้งเหรียญทองเหรียญเงินวิญญาณขุนพลแล้วก็ชิ้นส่วนขุนพลเป็นต้นนะครับผมนี่ก็จะเป็นของรางวัลสำหรับผู้เล่นใหม่ที่จะได้รับถ้าคุณเข้ามาโหลดแล้วก็เล่นเกมนี้เอาเป็นว่าคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ก็ต้องขอบ๊ายบายแล้วกันนะครับ
ท่ามกลางกองทหารนับล้านไปมาดังปกติ